สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทคคันเทเลนะคะ ช่องนี้มีแต่ความสุขและน้ำหวานก็จะมาทำคลิปที่คุณขอมานะคะ นั่นก็คือ Last Minute Christmas Card ค่ะ แอบกระซิบว่าจริงๆแล้วเป็น card ที่น้ำหวานอะเคยทำแล้วในช่องนี้ แต่ก็เอามันมา revise ทำให้มันดูแบบคริสต์มาสมากขึ้นนะคะ เอาไป สองอันก่อน เริ่มจากอันแรกนะคะ Waterfall card เราจะเปลี่ยนแทนที่จะเป็น card สี่เหลี่ยมธรรมดา เราจะเป็นรูปต้นสน อย่างแรกคือมาตัวกลไกของน้องนะคะ กระดาษอะไรก็ได้ขอให้เป็นกระดาษที่ค่อนข้างแข็งนะคะ ยาวเท่าไหร่ก็ได้ แต่น้ำหวานแนะนำว่าต่ำๆเลยคือ ยี่สิบ เซนนะคะ แล้วก็ความกว้างแถวๆ สาม เซนขึ้นไปกำลังสวยค่ะ พับครึ่งไปก่อนนะคะ อย่างอันเนี้ยคือน้ำหวานมีแผ่นรองตัดใช่ไหมคะ ในหนึ่งช่องมันมีหนึ่งเซนอยู่แล้วข้าพเจ้าก็แค่บอกน้องว่าอย่าขยับนะจ๊ะ แล้วก็ขีดขึ้นไปสี่ครั้งค่ะ คัตเตอร์นะคะ ด้านนี้ด้านคม ด้านนี้ด้านไม่คมนะคะ เอาด้านไม่คมมาค่ะ กรีดให้เขาแบบเป็นรอยพับนะคะ มันจะได้พับง่ายๆ เราจะพับแค่สี่หยักนะคะ งั้นอันนี้มันมีอยู่แล้วมันเป็น card ใช่ไหมอันนี้น้ำหวานก็เลยพับขึ้น พับลง พับขึ้นประมาณนี้นะคะ ตอนนี้เราได้ท่อนนี้มาแล้วนะคะ ตัดฉากมาที่ตัวต้นสนค่ะน้ำหวานใช้กระดาษจากตรงนี้นะคะ เป็นกระดาษของไดโซะมันจะเป็นกระดาษสีสองหน้าแบบเนื้อค่อนข้างหนาเลยน้ำหวานคิดว่าแบบนี้คุ้มไม่ต้องไปซื้อเป็นม้วนๆ คือถ้าคุณไม่ได้เป็นแบบทำงานแบบของโรงเรียนใหญ่ๆอะไรเงี้ย คิดว่าประมาณไซส์เนี้ยกำลังดีพกง่ายกระดาษไม่ยับด้วยนะคะ เรามาวัดกันนะคะ ในเมื่อตัวนี้เราวัดให้มันเป็นหนึ่งเซนติเมตรใช่ไหมคะ ฉะนั้นตัวต้นสนที่เป็น skirt ออกมาค่ะ มันต้องยาวกว่าหนึ่งเซนก็เลยให้ต่อหนึ่งชั้นเนี่ยมันประมาณสองเซนนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องขั้นต่ำยาวประมาณแปดเซนนะคะ แล้วก็ด้านนี้อันนี้คือสามใช่ไหมว่า skirt ที่ยาวที่สุดของต้นสนน้ำหวานกะอยู่ประมาณห้าเซนนะคะ อันนี้หนึ่งบวกหนึ่งเป็นห้านะ
แต่น้ำหวานตัดสินใจจะตีเผื่อๆนะคะ เลยกลายเป็น ห้าจุดห้าคูณสิบสอง ค่ะ
แล้วเราก็พับครึ่งนั้นนะคะ หัวสุดของเขาอะค่ะ เราจะให้เล็กหน่อยนี่น้ำหวานก็ทำเอานี้เอาไว้แล้ว ขีดจากตรงกลางมาตรงนี้ แล้วก็อันนี้ขีดจากมุมนี้นะคะ ลงไปที่ตัวที่เป็นจุดห้าก็จากเส้นนี้นะคะสามหนึ่ง นับสองนับสามถึงจุดนี้นะ จากนี้คิดว่าลงไปถึงสุดแล้วเราก็ตัด ตอนนี้เราก็ได้ต้นสนมาแต่ละชั้นแล้วนะคะ หาจุดที่เป็น หนึ่งจุดห้า ก่อนนะคะ มันจะได้ไม่เบี้ยว ตอนนี้น้ำหวานจะใช้ double sided tape อย่างนี้ใช่ปะแล้วเราก็เอากลาง center กับ center มาเจอกัน ประมาณนี้ใช้เวลามาถึงปุ๊บพอเราดึงมาเงี้ยค่ะ ต้นคริสต์มาสออกเลยครั้งที่แล้วที่น้ำหวานทำ waterfall card นะคะน้ำหวานไปแปะในสุด Traveler's Note แต่รอบนี้น้ำหวานจะแปะใน Hobonichi ของน้ำหวาน ถ้าไม่ใช่เดือนสุดท้ายของปีน้ำหวานจะไม่ทำเพราะไม่งั้น Hobo น้ำหวานระเบิดแน่ คือ Traveler's Note มันสร้างมาเพื่อระเบิดได้ แต่ Hobonichi ไม่ได้แบบรับมือเพื่อการระเบิดอะค่ะ แล้วก็กระดาษมันดีมาก จะไม่ค่อยอยากจะยุ่งอะไรกับมันเท่าไหร่นะคะ แต่กะว่าแบบนี้ค่ะจะเอาน้องไปเหมือนหน้าแทรกความยาวมาคิดว่าให้สั้นกว่าชิ้นนี้สักหน่อยก็ดี ตัดเนาะ ลำต้นใช้อันนี้นะคะ ที่เหลือจากครั้งที่แล้วฉีกให้มันดูเป็นแบบสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมหน่อย step ถัดมานะคะ เราต้องทำเป็นเหมือน belt เพื่อจะล็อกส่วนนี้ย้ำอีกทีนะ ตรงนี้ต้องปล่อยให้มันอิสระนะคะ ชิ้นหลังอิสระชิ้นหน้าให้มันยึดกับตัวฐานคำถามคือตัว belt ของเราใช้ประมาณเท่าไหร่นะคะ จริงๆไม่ไม่ซีเรียสค่ะเท่าไหร่ก็ได้ แล้วก็เวลาแปะก็ให้มันเหลือจากข้างๆมาสักหน่อยน้ำหวานก็คิดซะว่าอันนี้มันสามใช่ไหมน้ำหวานกะให้ความยาวสักห้าตัดโชะอย่าให้มันแน่นมากอะค่ะไม่งั้นเดี๋ยวมันรูดยากวางไว้อย่างนี้นะคะ อันนี้น้ำหวานติดกาวทั้งแถบนะ เน้นว่าเรายึดแค่ชิ้นบนนะจ๊ะ ชิ้นล่างต้องให้มันฟรีที่สุดแอะ test ยึดใบตรงนี้นะ ชิ้นเนี้ยมันจะเป็นชิ้นถูกดึงใช่ไหมคะ ชิ้นนี้เลยต้องฉีก และอันนี้เดี๋ยวหาอะไรมาแปะตัวนี้นะคะเป็น foil sticker ของ Rosy Studio มีหน้าเนี้ยตัว foil มันไม่ดีมันขยื่นเห็นปะน้ำหวานก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ Normally น้ำหวานจะเขียนข้อความไว้ในนี้ หรือแม้จะตกแต่งอะไรสักอย่างนะคะ แต่ตอนนี้ยังนึกไม่ออกจะเขียนอะไรก็ปล่อยไว้อย่างนี้ก่อน มาที่ card แบบที่สองนะคะ คือ spinning wheels card ค่ะ เคยสอนแล้วเป็นวิธีที่เราไม่ต้องใช้หมุดด้วย ปกติถ้า spinning wheel card ต้องไปซื้อหมุดมานะ นี่สมมติว่าแบบนาทีสุดท้ายแล้วล่ะ ไปที่ไหนไม่ได้แล้วล่ะมีแค่กระดาษแข็งเท่านั้น รัศมีสี่เซนก็แปลว่าเส้นผ่านศูนย์กลางแปดนะคะตัดจ้ะ นี่คือส่วนที่ไว้หมุนนะจ๊ะ
เมื่อกี้ดิฉันว่าดิฉันทำให้รัศมีเป็นสี่นะทำไมพอสุดท้ายวัดได้ เจ็ดจุดห้า วะ
เอาเป็นว่าตัดอันนี้มายังไงอะค่ะ ชิ้นที่เราจะทำเป็นชิ้นปกเขาอะค่ะ ต้องสั้นกว่าชิ้นเนี้ยประมาณครึ่งเซนนะคะฉันตอนนี้น้ำหวานตีกลมๆเป็นเจ็ดแล้วกันเนาะ ตัว card ของน้ำหวานควรจะเป็น หกจุดห้า ฝั่งนี้คือ หกจุดห้า ตรงนี้เลยต้องเป็น สิบหก ก็จะได้พับได้สวยๆนะตอนนี้คือทั้งหมดนี้ สิบหก นะจ๊ะ ทั้งนี้เป็น หกจุดห้า พับครึ่งมาจุด อันนี้คือเป็นจุดศูนย์กลางที่เราจะเจาะในอนาคตนะคะ เจาะนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้มาคร่าวๆนะคะว่าวิวที่เราจะใช้เนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างประมาณนี้ อันนี้คือส่วนที่เรากะว่าจะไม่ให้มันต่ำไปกว่าจุดนี้นะจ๊ะ เราก็วาดต้นสนไปเลย พระเอกงานนี้ของเรานะคะคือ craft knife นะคะ ปลายมันเป็นมีดเล็กๆนะคะ เราก็ได้มาเป็นแบบนี้นะคะ มาส่วนที่เป็น wheels กันเถอะค่ะ น้องหวานจะใช้นี่นะคะ สีไม้ระบายน้ำ ไล่สีมาแบบกลางคืนจนดอนจนเช้าอะไรเงี้ยนะคะ จะทำหมุดกระดาษ ได้นั้นนะคะเราต้องวัดคร่าวๆก่อนว่าจะให้เจาะรูประมาณเท่าไหร่น้ำหวานคิดว่าจะเจาะไซส์นี้เลย ชั้นนี้ค่ะเป็นชั้นที่ห้ามตัดนะจ๊ะก็เดี๋ยวเราจะทำให้มันใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงเพื่อจะเป็นส่วนที่จะสร้างตัวกลไกหมุดของเราค่ะเสร็จแล้วก็ทำเป็นอย่างเงี้ย แล้วเราก็ตัดเป็นสิ่งทดแทนหมุดพอเราตัดมาแล้วให้พับสองด้านอีกสองด้านไม่ต้องพับพอดูด้านหลังจะเป็นสภาพนี้นะคะตัวนี้นะคะเมื่อกี้ที่น้ำหวานเอาดินสอปั๊มไว้ใช่ไหมคะเราก็เจาะรูค่ะ เอามารวมร่างกันนะน้องหมุดนะคะงองอตรงนี้เขานิดนึงมันจะได้สอดเข้าง่ายๆจิ้มขึ้นมานะคะเอาชิ้นเมื่อกี้ที่มันขึ้นมาเป็นปีกอะก็แงะขึ้นมาในรูชั้นบนสุดก่อนจะไปตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ recheck เรื่องฟังก์ชันของน้องก่อนว่าเขาใช้งานได้ดีไหมนะคะมันก็จะ flow ได้แบบนี้ติดกาวข้างหลังตรงนี้นะคะแต่ชิ้นนี้ห้ามติดกับกระดาษตรงนี้เพราะมันต้องเอาไว้หมุนนะจ๊ะชิ้นนี้ค่ะเราหาอะไรน่ารักปะทับได้ค่ะ แต่อย่าให้ไปทับส่วนที่เป็น card นะคะโดนแค่ตรงนี้พอโอเคนะ
ให้ดูใกล้ๆนะคะตอนนี้จะเป็นเหมือนต้นสนแล้วแต่ละต้นสนเขาก็จะมีสีที่เปลี่ยนไปแบบนี้
มาประกบ card กันค่ะที่ห้ามทำคือข้างล่างตรงนี้ที่มันโดนพวกนี้อย่าอย่าไปโดนกาวเลยถ้าจะประกบ card คือแค่มุมนะคะเพราะไม่งั้นมันจะไปขวางทางไอ้ที่เป็นวงล้อตกแต่งเพิ่มเติมตามอัธยาศัยนะคะทีนี้ระหว่างกะว่าจะมาประกอบอยู่แถวๆนี้แต่ว่ายังทำ template ไม่เสร็จยังไม่แปะมันไม่เหมือนชิ้นนี้ชิ้นนี้คือน้ำหวานตั้งใจไว้อย่างนี้ไปแล้วใช่ไหมคะ template ข้างล่างก็ลุยยาวๆกันไปเลยและนี่ก็คือ the card Christmas แบบ last minute นะคะเป็นการ reuse ไอเดียเดิมมานะคะเริ่มจากตัวนี้เป็น waterfall ซึ่งเราเปลี่ยนจากตัว card ที่มันเป็นสี่เหลี่ยมให้มันกลายเป็นรูปต้นสนแทนนะคะแล้วก็อีกแบบหนึ่งนะคะคือเป็น wheel card ตรงนี้เราจะเจาะเป็นรูปอะไรก็ได้หลักการมันอยู่แค่ตรงน้องหมุดเมื่อกี้นะคะน้ำหวานคิดว่าน้ำหวานน่าจะบอกเรื่องของการวัด template ต่างๆได้แบบละเอียดแล้วนะคะน่าจะไปปรับใช้กันได้ค่ะวันนี้ก็ลาไปแล้วนะคะถ้าชอบที่จะหน่อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้กันด้วยนะคะใครมี Twitter please follow at study ideas underscore ค่ะ Facebook fanpage ของน้ำหวานคือ adante cantiville and w ก็มี ไอ จี สองอันนะคะคือ adante underscore pp กับ adante underscore selected สองอันต่างกันตรงที่ว่า adante underscore selected จะมีคลิปที่มันทำพวกอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายนะคะ ลิงก์ของ Social Network ทั้งหมดที่น้ำหวานมีนะคะอยู่ใน description box นะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านในทุกกิจการงานที่คุณได้ทำในวันที่รู้สึกว่าเหนื่อยล้าก็ให้ได้มีกำลังเข้มแข็งเข้มแข็งรับปลายปีกันนี้นะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ Love you and God bless you.